แอบแอบเขียดจะนา ร้องตามฟ้า ฮ้องม่วนม่วน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เอ้ย ปลาขึ้นเอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เสียดาย ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง บืนขึ้น ปานทหารหนีทัพ
มื้อแลง มื้อแลงเฮ็ดหยังครับอาจารย์
จับกบ จับกบ
จับกบเนาะ
จับกบ
เออ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
จับกบ จับเขียด
ผู้ใดจับกบมา
บรรยากาศ ครับ หาอยู่หากินครับ โอ้ เด้อครับ มา ประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยครับ เต็มต้นเต็มทาง มาลำโพงเพิ่นก็ได้หว่าน เลี้ยงควาย ฝนตกไหม สมัยเป็นเด็กน้อย ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ หญ้าก็กำลังงาม <laughs> มื้อแลงสิพาไปไต่กบกับไต่เขียดเด้อครับ นี่แหละ เลาะทุ่งเลาะท่าบ้านอาจารย์นี่แหละ บรรยากาศ หาได้บ่ได้ครับ หาได้บ่ได้ แฮ่งโควิดนี่ โอ้ย บ่ต้องไปหาไกลเลย ตู้เย็น ตู้เย็น <laughs> บางคนก็เอิ้นหม้อปลาร้า ตู้เย็น สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
มื้อนี้
มื้อนี้เมนู
เมนูหยังครับนี่
มื้อนี้นึ่งปลาครับ นึ่งปลาดุกที่ได้มานั่นแหละครับ ปลาบืน
จากปลาบืนสระวังเว้นนี่
แม่นครับ
แม่นบ่
อันนี้กับปลาซิว พอดีฝนมันตก บ่ได้ไปถ่ายทำ บ่ได้ไปซื้อเลยครับ นั่งกินก็เลยคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องว่า
ครับ
อันเห็นอีปูนะว่า ปูใดตัวแม่ตัวผู้ซั่น ให้ทายตัว อาจารย์พอรู้บ่
ตัวผู้ติ
ตัวผู้
นี่ตัวนี้ล่ะ ตัวผู้นี่ มีแต่สัญลักษณ์
สัญลักษณ์บ่ครับ บ่ว่าสัตว์ชนิดใดเนาะ
นี่ตัวผู้
นี่ ตัวผู้ นี่พี่น้อง กบ เอ้ย บ่แม่นกบ ปู
เด็กกบฮ้องพร้อม
เออ เห็นกบ ได้ยินกบฮ้อง เดี๋ยวจะไปไต่อยู่ นี่
มื้อแลงนี่ละ ตาย
ปูผู้ นี่ปูแม่ มานี่เนาะ อยู่เนาะกิน อันนี้เอิ้นผักหยังครับอาจารย์
อีหลาม
ผักอีหลาม
อีหลาม อีหลาม ผักอีหุ่ม
อยู่ฮั้วอยู่สวนนี่ล่ะ
ฮั้วอยู่สวน
ปลาก็อยู่สระ
ปลาอยู่สระ
ปลาซิว ไปเอาสวิงไปตักเอา 2 บาท
อันนี้ท่าน
ตำแจ่ว
อาจารย์ศิริศักดิ์เนี่ยเราตำแจ่วครับเนี่ย
แจ่ว
ที่กินให้เบิ่งแต่คำสองคำ
เอา
เพราะว่า
โซ่
ที่บ่ทันหมู
ทางนี้หลายคำเลยเด้ หาแต่คิดพ้อว่า โอ้ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องว่า เอ้ย อยากให้เห็น อยากให้ได้บรรยากาศนำในการกิน
อันนี้
โอ้
ของแท้
ปลาซิวเนาะ
ของแท้เด้อครับเนี่ย โอ้ เพราะว่าไปจับปลามาแล้วมันมีแต่ขี้
เสียงเขียด
ขี้ดินขี้เหนียว
โอ้ย เบิ่งคำ เบิ่งคุยครับ เบิ่งการคุยครับ เออ เอาหยังใส่
ผักอีหลาม
อีหลาม
กินบ่แซ่บไปกินให้แตกนะ
หนึ่ง ตอนปลาดุก ปลาดุกกับปลาดุก อยู่หน้านี่ละ บืนไปตบกระแตมันมาเลยสามสี่ตัวนี่แหละ ปลาดุกก็ได้
โอ้ย ไปตบ
เงียง
ตบหูปลาดุก
ตบหูปลาดุกพี่น้องเอ้ย โอ้ เงียงปัก
เอาบ่ทันเนาะ ย่านบ่ทันมันเนาะ
โอ้ อันบ่ได้สกปรกนะพี่น้อง มือมันเจ็บดินมา
ยังบ่แล้วอยู่ ยังจะไปจับกบอยู่มื้อแลง เป็นไง
แซ่บขนาดเนาะครับอาจารย์เนาะ
แซ่บปะ
ของไฮ่ของนา
หากินบ่ได้เด้อ หากินยากเด้
หม้อปลาร้า อันกับอันตู้เย็นอันเดียวกัน
สุดยอด
สุดยอด สุดยอด บ้านท่านอาจารย์สุรินทร์ ภูสิงห์นะครับ หนุ่มอุบลพลัดถิ่นมาสั่น
หลังจากที่เฮาหนีฝนมาเนาะ
ไอ้กูดอกอยู่
หนีฝน ฝนเซาพากันย่างลงทุ่ง
เอาอีกจะคำเนาะอาจารย์เนาะ อย่าลืมนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นา มีบ้านมีฮั้วมีสวนก็ปลูกไปอยู่ไปกิน
ทำมาหากิน
สละพื้นที่จักหน่อย ขุดสระไว้ ปล่อยปูปล่อยปลาไว้ลูกให้หลาน กับผมก็เป็นลูกเป็นหลานครูบาอาจารย์ มาจะได้ก็บ่ขาดในเรื่องกินเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับอาจารย์
หน่อไม้ก็มีเลย บ่อยากกินหน่อไม้
หน่อไม้ก็มี
อันนั้นของตายมันแล่นบ่ได้ มื้อนี้แล่นใส่ปลาก่อน
จะมันยาวไปทุกมื้อนะครับ มันแล่นขึ้นป่า
ยก เอา ยก ยก
เอาสั้นเนาะครับเนาะ
โคตรอูปลาซิว
มื้อนี้ซ้ำนี่เนาะ
โคตรอูปลาซิว
เบิ่ง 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 อูปลาซิวเด้อครับนี่ ซิวอ้าว ซิวอ้าว
งามคัก
อันนี้นึ่งปลาดุก
นึ่งแบบสไตล์อ้อ
เหลือปลาเข็งเขายังบ่ได้เฮ็ดเลย
ปลาเข็งปลาหมอ
โอ้
ต้มหม้อปลาร้าไว้แล้วครับ ต้มหม้อปลาร้า ต้มเส้น
บาย
ต้มเส้นเนาะ ขนมจีน อ่ะ โอเคครับ ก็พ้อกัน EP หน้านะครับเนาะ เป็นอีหยังก็ค่อยว่ากัน ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ